เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป เขาเรียกว่า จะบอกว่าไงนะ น่าจะเป็นรีวิวหรือความรู้สึกที่ได้เล่น Resident Evil ตัว Chainsaw Demo นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแล้วก็ อยากจะมาพูดถึงแล้วก็ มาพูดเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์ในการเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าผมลองเล่นไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว ก็คือ ผมเล่นรอบแรกผมเล่นประมาณ 18 นาที รอบต่อๆไป ผมจะจบอยู่ประมาณ 8 นาทีนะครับ ก็เล่นไปหลายรอบเล่นไป 4-5 รอบแล้วก็เลยได้ trick มา แล้วก็ รวมไปถึงความรู้สึกหลังที่ได้เล่นนะครับ จะมาพูดในคลิปนี้นะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวผม จะเริ่มเลย คือจะเล่นไปด้วยแล้วก็พูดถึงไปด้วย
September 30th, 1998.
นะครับ พูดถึงเนื้อเรื่องเนี่ย
It's a day I'll never forget.
dialogue ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ว่ามัน
Cop inside me died that day.
มีบางฉากที่ถูกเพิ่มเข้า มาที่ไม่มีในต้นฉบับอย่าง
That night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ฉากที่เรา ได้สู้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรได้ทำภารกิจ หรือว่าฝึกร่วม
Somehow I made it out.
กับคลาเซอร์นะครับ
Too many others weren't so lucky.
อันนี้คือเนื้อเรื่องก็ยังเป็น dialogue เหมือนเดิมอยู่ประมาณนั้น
I was asked later to join a top secret government program.
และจากเนื้อเรื่องภาค2อะไรประมาณนั้นนะครับ
Not that I had a choice.
<coughs> เป็น cutscene ใหม่ เป็นเรื่องราวใหม่ทั้งหมดเลยประมาณนั้น
Training, punishing missions.
อันนี้ก็จะเป็น cutscene ใหม่ที่เราได้เห็นว่า เรา
At least I kept my mind off everything.
ฝึก กับ คลาเซอร์นั่นเองนะครับผม
If I could just forget what happened that night.
อ่ะ ข้ามไปเลยนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ ในตัว demo นี้ว่ามีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ ก็จะเล่นไปอธิบายไปด้วยนะครับ chapter 1นะครับ เราจะได้เริ่มจาก พื้นที่ในหมู่บ้าน ที่อยู่ในหุบเขาที่อยู่ในตั้งอยู่ในยุโรปแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้จาก dialogue ที่เราอ่านมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถตำรวจที่มาส่งเรานะครับ แผนที่ในภาครีเมคนี้จะดูจุดเริ่มต้นมาจะดู แผนที่จะเล็กลงกว่าต้นฉบับนะครับ แต่ว่า หมายถึงว่าถ้าเป็นต้นฉบับเนี่ย แผนที่มันจะกว้างๆเนาะตอนเริ่มมาทำให้มีพื้นที่ในการสู้กับศัตรูแต่ภาคนี้จะ ค่อนข้าง fix ในการเล่นนิดนึงนะครับ บรรยากาศภาพอะไรก็ทำออกมาได้ดูดีสวยมากๆเลย คือผมว่าภาพและบรรยากาศเนี่ย ภาคนี้เขายังใช้ Re-Engine เหมือนเดิมนะครับ ภาพบรรยากาศเนี่ย ถือว่าทำดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะทำดีกว่าภาค2รีเมคและ3รีเมคกว่าภาคก่อนๆนะครับ ดูภาพแสงเงาสะท้อนบรรยากาศทำออกมาได้สวยและดูดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เราจะลองเล่นไปด้วยแล้วก็ลองวิเคราะห์ไปด้วยนะครับ อ่ะ gameplay นะครับ ยังใช้ mechanic เหมือน Resident Evil แบบเวอร์ชันรีเมคแบบภาคก่อนๆนะครับ มีการเพิ่มเนื้อหาไปด้วยเพราะว่าตอนต้นฉบับเนี่ยเราจะไม่มีการใช้กุญแจใช้ พวกแบบ item key ในการเปิดประตูนะครับ มีฉากที่เพิ่มเข้ามาทำให้เกมดูกดดันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างฉากนี้จะเป็นฉากเผชิญหน้ากับซอมบี้ครั้งแรกนะครับ ซอมบี้ตัวแรกซอมบี้ทุกตัวนะครับมันจะมีสคริปต์ ไม่ใช่สคริปต์เป็น moveset ของมันนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์ของการทำ moveset ของซอมบี้เนี่ยในการหลบได้นะครับเช่นถ้าตัวนี้มันจะเป็นท่าแรกที่เราจะต้องเจอเนี่ยมันเป็นท่าพุ่งมาใช่ไหม เราวิ่งไปในจุดที่ มีกำแพงกั้นไว้อยู่นะครับ พอมีกำแพงกั้นไว้อยู่ศัตรูก็ไม่สามารถ พุ่งเข้ามาหาเราได้นะครับส่วนอันนี้เป็นการ takedown ด้านหลังนะครับก็ เราสามารถใช้ได้ตรงนี้ผมลองเล่นจนแบบ สำรวจหมดแล้วก็คือต่อให้ย้อนไปสำรวจไปต่อให้เราย้อนสำรวจก็ไม่มีของอะไรให้เก็บเหมือนเดิมนะครับ ภาพบรรยากาศเนี่ยทำดูดีกว่าเดิมมากนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับผม ภาคนี้ถ้าเรายิงอีกาครับอีกาก็ยังจะ drop ของเหมือนเดิมนะ ในตัว demo เนี่ยเราไม่สามารถ save ได้นะครับผม เราจะต้องเล่นรวดเดียวให้จบนะครับถ้าตายเนี่ย จะเริ่มใหม่หมดเว้นแต่ว่าเราถ้าเกิดว่าเราตายในหมู่บ้านเนี่ย ตัวเกม ถ้าเราตายในหมู่บ้านตัวเกมจะเริ่มตรงหน้าหมู่บ้านนะครับ พยายามยิงอีกาให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะ drop พวก item พวกเงินพวกของ craft กระสุน ภาคนี้จะมี item เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือ gunpowder gunpowder นี้คือเป็น item ที่ใช้สำหรับ ในการ craft กระสุนนะครับในการ craft เนี่ยมันจะบอกสูตร craft หมดเลยว่าต้องใช้ของอะไรบ้างนะครับเรา ก็ไปหาของ ที่มัน request หรือว่าต้องการเนี่ยมา craft item นะครับผม เนี่ยถ้าเรารู้ move set ของมันเนี่ย เราสามารถ กะได้ว่ามันจะโจมตียังไงได้นะครับ แล้วก็สวนกลับได้เดี๋ยวผมจะลอง สอนเทคนิค parry นะครับการ parry เนี่ยคือการ กด spacebar กับคลิกพร้อมกันนะครับ หรือถ้าใครเล่นในเพย์ก็ หาปุ่มที่เป็นปุ่มแบบเนี่ย ตั้งท่าถือมีดแบบนี้นะครับ ตั้งท่าถือมีดแบบนี้ครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายพร้อมกัน ของผมก็จะเป็นการ parry นะครับ ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนไปจากต้นฉบับนะครับ สังเกตว่าศพเนี้ยจะไม่เหมือนศพตัวทั่วๆไป สังเกตว่าจะมี parasite หรือว่าปรสิตเนี่ย โผล่ออกมาจากคอ มันหมายความว่าเราจะต้องสู้กับตัวที่เป็นปรสิตตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ปกติแล้วเราต้องเล่นอีกสักประมาณ chapter 2 chapter 3ถึงจะได้สู้กับปรสิตนะครับ ซึ่งเราจะได้เจอตั้งแต่ต้นเกมนะครับ คือพวกชาวบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปจนเราสามารถแบบ ฆ่ามันได้ง่ายโดยการยิงแล้วก็เตะหัวเอาให้ระวังกับดักด้วยนะครับ เพราะงั้น ความท้าทายในภาคนี้ คือในเรื่องของ damage อ่ะมันปรับ nerf โดน damage น้อยลงก็จริงนะครับ แต่ศัตรูเนี่ย timing เขาจะดีมากครับ timing แบบจังหวะ การโจมตีอะไรต่างๆเนี่ยจะดีมาก เพราะงั้นก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ <coughs> คือ gameplay มันจะพูดง่ายๆคือ gameplay มันจะเดือดกว่าเดิมอะประมาณนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะโดน damage น้อยลงกว่าเดิม แต่มันก็ไม่ได้ง่ายไปกว่าเดิมเลยนะครับ เรื่องของ parry ในเรื่องของมีดเนี่ยผมขอพูดอีกนิดนึงนะ ถ้าว่ามีดพังเนี่ย เราจะไม่สามารถ parry ได้นะครับ เราจะต้องใช้ ท่าเตะต่อยแทนประมาณนั้น แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีมีด infinity ที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบนั่นแหละ โดยที่มีดไม่พังคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องปกติของซีรีส์ Resident Evil ที่ต้องมี item ในการ <coughs> เขาเรียกว่ามีการปลดล็อก item พิเศษประมาณนั้นนะครับ ฉากนี้เราสามารถ stealth ได้สามารถแบบ แวะฟาร์มของได้นะครับ มีการ take down ลอบเร้นศัตรูอะไรประมาณนั้น มีการพุ่งออกจากหน้าต่างได้แล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนภายใน area ก็จะมีแบบให้เราสำรวจ มีการเปิดลิ้นชักฟาร์มหาของ การยิงหัวเนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่าทุกครั้งเนี่ยจะสามารถแบบ ยิงแล้ว มันจะสามารถทำให้แบบ เขาเรียกว่าไงเดีย การยิงหัวเนี่ยไม่ได้ติด stun ทุกครั้งนะครับ การยิงหัวเนี่ย มันสุ่มนะครับ ว่าบางครั้งจะติด stun หรือไม่ติด stun นะครับ ใช้คำนี้ เพราะงั้นจะให้ชัวร์จนมันต้องมีไอคอนลูกศรขึ้นนะครับ นะครับศัตรู timing ดีมากครับ การเข้าจังหวะ การจู่โจมอะไรเงี้ย ดู moveset ดีกว่าภาคต้นฉบับนะครับ ใช้คำว่าเกมจะดูท้าทายขึ้นเลยทีเดียว เนี่ยเห็นไหมบางครั้งมันก็จะไม่ติดสตันนะครับ เพราะงั้นก็ต้องระวังไว้ด้วย บางทีบางครั้งเรายิงแล้วเราแบบ เขาเรียกว่าไงอะยิงแล้วเรา วิ่งเข้าไปแบบเข้าไปจะเตะมันเลยถ้าเป็นภาคต้นฉบับอะถ้ายิงเข้าหัว 100% คือสตันแล้วก็สามารถเข้าไปทำท่าโจมตีระยะใกล้ได้ประมาณนั้น ส่วนภาคนี้นะครับ ตัวเลื่อยเนี่ย มีความถึกมากขึ้นกว่าเดิม อึดขึ้นถึกขึ้นประมาณนี้ คำแนะนำของผมไม่มีเลยครับ ต้องสู้แบบ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง ผมเคยลองข้ามมันได้แล้วนะ สมมุติว่าถ้ารอบนี้ผมข้ามไม่ได้เนี่ย ก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับ ผมเคยข้ามมาได้รอบหนึ่งมันจะ drop เงินประมาณ 3,000 นะครับ เพราะงั้นฆ่าไม่ฆ่าก็ได้ แต่ว่าผมบอกเลยว่ามันถึกกว่าต้นฉบับนะครับ ถึกกว่าต้นฉบับมากใช้คำนี้ ยิงหัวประมาณ3นัดครับ ติดสตันทีหนึ่ง พยายามเตะสะพานตลอดนะ ตัวเลื่อยเนี่ยสามารถ ทำลายสิ่งปลูกสร้างอาคารพวกนี้ได้นะครับ เพราะงั้น โอ้เมื่อกี้มีไอคอนแบบให้เราสามารถแบบ ใช้มีด กันการโจมตีได้มั้งผมว่า ภาคเนี้ย ช่องเก็บของ Inventory เนี่ยจะเหมือนกับ ผมจะลองฆ่ามันดูนะครับ ว่าฆ่าได้หรือเปล่า เอาเรื่องถึกจริงๆ ในฉากเนี่ยเราสามารถใช้ เขาเรียกว่า เป็น สิ่งของรอบตัวให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ โอ้โหเอาเรื่อง บอกแล้วครับว่าภาคนี้ศัตรูมันจะกรูนเข้ามา โหดกว่าเดิม อย่างที่บอกไปนะครับ เกมอาจจะดูเล่นง่ายก็จริงแต่ว่า ศัตรูเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่า ผ่านแล้วครับ รอบนี้ฆ่าไม่ได้นะครับเสียดาย มันต้องเป็น timing ในจุดที่ เรียกว่า ไม่มีอะไรมาขวางระหว่างการสู้กับตัวเลื่อยนะครับ ซึ่งตัวเลื่อยภาคนี้ถึกกว่าเดิมมากนะครับ ระเบิดอัดลูกซองยิงจนหมดแล้วก็ไม่ตายนะครับ ต้องใช้พกยิงต่อสักระยะหนึ่งถึงกว่าจะฆ่ามันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการจบ demo แล้ว ทั้งหมดที่ผมพูดมานี่คือหลาย ๆ อย่างก็ มีการปรับเปลี่ยนจากต้นฉบับไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่า dialogue เนื้อเรื่องฉากอะไรพวกนี้ยังเหมือนต้นฉบับอยู่ แต่ gameplay มีการปรับเปลี่ยนไปมากพอสมควรนะครับ การ control ที่ดูง่ายขึ้นนะครับ สามารถ เอา trick ของผมในคลิปนี้ไปใช้เล่นกันได้นะครับ ก็โชว์ gameplay ให้ดูคร่าวๆกันประมาณนี้นะครับ มีอีกระบบหนึ่งที่ผมยังไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับ ที่เรายังไม่ได้เห็นในคลิปนี้ก็อาจจะมีตอนฉากที่ตัวเลื่อยพังสิ่งปลูกสร้าง เช่นฟันเสาไม้แล้วเราปิดทาง มาให้เราวิ่งผ่านหรือ การที่ศัตรูล้มแล้วเราสามารถเอามีดลงไปแทงศัตรูได้นะครับ นั่นก็คือเป็น trick เสริมเพิ่มเติมสำหรับการเล่นนะครับ สำหรับส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าให้พูดบ่นถ้าให้พูดหรือว่าบ่นให้ฟังเนี่ยก็ ตั้งแต่เล่นมาถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยตอนที่เราเปิดเกมครั้งแรกเกมมัน detect เป็นจอ 4K ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ บางจุดที่เราเคยจูกได้นะครับ เกมนี้มันจะแก้ทางผู้เล่นสายเก่าๆจนหมดทุกอย่างเลย บางจุดเราคิดว่าเอ้ยตรงนี้เราเคยหลบได้ตรงนี้เราเคยเล่นได้มันปรับหมดเลยครับ จุดที่ผมเคยไปจูบนหลังคามันก็ทำหน้าต่างเป็น shortcut แบบให้ ศัตรู ออกมาไล่ล่าเราได้อะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> ซึ่ง gameplay รอบนี้เราทำให้เราเห็นแล้วว่า มันทำออกมาได้ดูดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควร นะครับสำหรับ demo ตัวนี้ สำหรับผมเนี่ยถามว่าชอบไหมก็ จนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าแนะนำ ให้ pre-order นะครับ ผมว่า คิดว่าน่าจะออกมาคุ้ม เพราะว่า หลังจากที่เราดู gameplay การ showcase หลาย ๆ เคสที่แบบ Capcom เขาปล่อย footage หรือว่าตัว trailer ตัวเกมมาเนี่ย คอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ถือว่าครบนะครับ gameplay เล่นสนุกกว่าเดิมนะครับ control ง่าย นะครับมีอิสระในการเล่นสูงมากกว่าเดิมนะครับสำหรับผมผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 นะครับเหลืออีกประมาณ 14 วันก่อนที่ตัวเกมเต็มจะวางจำหน่ายจริง และมีความลับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ เล่น เกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับเล่น demo วนไปเรื่อยๆมันจะสุ่มโหมด Mad Chainsaw มาให้เราผมเคยเล่นรอบหนึ่งในไลฟ์นะครับ Mad Chainsaw เนี่ยคือโหมดที่ค่อนข้างยากพอสมควรเป็นโหมดจะเรียกว่ายากสุดเลยก็ได้มั้งนะครับ Mad Chainsaw เป็นโหมดที่ ผมเชื่อเขาว่าผมยิงผีไม่ตาย <laughs> ผีแม่งโหดมากแล้วผีทุกตัวตายแล้วกลายเป็นปรสิตอีก ประมาณนั้นแล้ว spawn ศัตรูมาเยอะมากศัตรูทุกตัว โจมตีเราเลือดลดครึ่งหลอดนะครับ แล้วอย่างฉากแรกเนี่ยผมเจอ ผี3ตัวรวดนะครับเจอชาวบ้านลุม3ตัวนะครับเพราะงั้น เป็นโหมดที่รับมือยากมากนะครับลองเข้าออกเข้าออกเล่นไปเรื่อยๆมันจะสุ่มเจอนะครับผมเคยสุ่มเจอรอบหนึ่งแล้วผมเล่นไปไม่ถึงตรงหมู่บ้านนะครับ ตายซะก่อนนะครับสู้ไม่ได้ครับแต่ผมพยายามสู้ไงแต่ว่า gameplay มันเหมือน เน้นให้เราวิ่งหนีซะมากกว่า นะครับไม่ได้เน้นให้เราต้องสู้กับพวกชาวบ้านนะครับ คำประมาณนี้อารมณ์แบบ สู้ได้ถ้ามันต้องจำเป็นนะครับแต่ว่าเน้นให้หนีมากกว่าเพราะผีแทบทุกตัวผมยิงไม่ตายเลยนะครับยิงเป็น10นัด20นัดก็เอามันไม่ลงนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีเอาไว้แบบให้คนที่ชอบ เขาเรียกว่าไงเล่นวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกหรือว่าใครมี trick อะไรที่ สามารถปลดล็อกโหมดนี้ได้ก็คอมเมนต์บอกนะครับหรือว่าใครมี trick อะไรดีๆเสริมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเล่นโชว์ให้ดูแล้วก็ พูด วิเคราะห์แล้วก็เป็นการแนะนำให้ด้วยพอเท่าที่ตัวเองพอจะรู้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ